ขอบคุณโฟร์แมนครับ ผู้จัดการครับ แล้วก็ ทีมสถาปนิกบางครั้งเนี่ยคือเราต้องการอะไรคือเขาตอบสนองในสิ่งที่เราต้องการได้เขาเหมือนว่าเราถามไปปุ๊บเขารู้เลยครับเขาก็จัดการให้ เจอจาก เพจผ่าน Facebook ครับพอดีมาเห็นแล้วมันโอ้สวยเข้าท่าดูจากที่บ้านที่เขาสร้างมา หลายๆหลังเนี่ยก็เลยตัดสินใจ ก็ดูแลเหมือนพี่เหมือนน้องมากกว่ามีอะไรก็ปรึกษา นู่นนี่นั่นเหมือนว่าจะว่าเป็นเราเป็นลูกค้า ก็เหมือนว่าเราเป็นพี่เป็นน้องมากกว่ามีอะไรก็บอกกันก็รู้สึกว่าแบบ ตัดสินใจถูกครับที่ได้เลือก Modern Tage คือเวลาเราสื่อสารเวลาเราต้องการเหมือนว่าเขารู้เลย แสดงว่าเขารู้ความต้องการเราอ่ะพูดปุ๊บคือ เขาเก็ต อย่างเช่นเราอยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้คือเขาบอก แนะนำครับ ก็ภูมิใจครับ ก็ดีใจที่ปลูกบ้าน มีบ้านเป็นของตัวเองครับขอบคุณโฟร์แมนครับ ผู้จัดการครับ แล้วก็ ทีมสถาปนิกบางครั้งเนี่ยคือเราต้องการอะไรคือเขาตอบสนองในสิ่งที่เราต้องการได้เขาเหมือนว่าเราถามไปปุ๊บเขารู้เลยครับเขาก็จัดการให้